ซอยตอนใหญ่ๆ <laughs> ปานบาร์บีคิวเลย <laughs> เนี่ยมันจั่งสะใจเนาะ บ่สะใจผู้ใดดอก สะใจผมเนี่ย โอ้ สุดยอดมาเลยสาระ กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมอีกแล้วช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากครับ มากินข้าวนำกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสือฮ้องไห้นะครับ เสือฮ้องไห้ย่างไฟแบบมีเดียม มีเดียมนะ มาครับ กินข้าวนำกันครับ มื้อนี้ข้าวเช้าแต่เช้าเลยนะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 4 มกราคม เป็นวันทหารม้านะครับนะ หลายคนว่าวันทหารม้าเป็นวันพระเจ้าตากขึ้นสถาปนา มันบ่แม่นนะครับ วันที่ 4 มกราเป็นวันที่พระเจ้าตากชนะศึกที่บ้านพรานนกประกาศอิสรภาพนะครับนะ มาครับ กินข้าวนำกัน เว้าฟังซื่อๆ เสือฮ้องไห้ ลาบ เหนียวแน่ วันที่ 4 มกราคมทุกปีเป็นวันทหารม้า ที่ ผมใส่ชื่อช่องลูกพระเจ้าตากเพราะว่าทหารม้าทุกคนนับถือพระเจ้าตากเป็นพระบิดาของทหารม้านะครับ หลายคนอาจจะไม่ทันรู้ด้วยเลยบอกฟัง มันต้องไอเสือร้องไห้นี่มันต้องเอาไปดาดไฟแบบนี้ครับอันที่มันเป็นไอ้มันขาวๆที่มันนิ่มๆเนี่ยมันสิกินได้นะแต่ถ้าบ่เอาไปดาดไฟพวกมันขาวๆที่มันนิ่มๆมันกินบ่ได้เลยกินได้แต่พวกแข็งๆนะครับ แซ่บไป แจ่วขี้เพียขมอำลำ แซ่บหลายพี่น้องนะ ยำกึดๆดีขนาดครับ นี่ที่เด็ด ขมิ้นขาว ผักไผ่ ที่เด็ดเลย ขมิ้นขาว ซอยตอนนี้ไอ้ปันบาร์บีคิวเลย <laughs> ยำจังสะใจเนาะ มาสะใจผู้ใดดอกสะใจผมเนี่ย โอ้ สุดยอดมาเลยสาระ ครับ แซ่บหลาย สำหรับคนบ่มักอันเหนียวๆก็กินเนื้อมันนี่ครับ เนื้อเสือร้องไห้นี่ก็สุดยอดนะบ่เนื้อมัน บ่เหนียว บาร์บีคิว <laughs> บนบาร์บีคิวสเต็กบ่ได้ <laughs> สเต็กเสือร้องไห้ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย โอ้ย ผมว่ามันสุดยอดแล้วสำหรับคนกินเนื้อนะครับนะ ได้กินเสือร้องไห้นี่เว้ย สุดเท่านั้นแหละ ก็ไปดาดไฟแล้ว มันก็สิคือกันเบิด <laughs> อันแข็งอันบ่แข็ง แต่ถ้าเราบ่ดาดไฟเนี่ยเราเลือกกินซอยจุ๊เนี่ยมาซอยแจนอันที่มันแข็งๆไอ้เนี่ยขาวๆที่มันแข็งๆนี่ ตรงอกมะพร้าวเพิ่นตรงนั้น มันนี่แซ่บมาก แซ่บอีหลีผมบอกให้ เนื้อมันเริ่มเย็นแล้ว มันคืนสภาพมันแล้ว แซ่บอีหลี <laughs> แนวคนมักอะเนาะเขาก็ว่าแซ่บนั่นแหละนะ เอา กินข้าวจักคำก่อนปิดท้าย เดี๋ยวมันจะเป็นช้าง เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วพบกับผมใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ